สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ เด็กๆถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูลักษณะของดวงอาทิตย์กันค่ะ จะเป็นทรงกลมนะคะ มีสีเหลือง ให้แสงสว่างมหาศาล และมีพลังงานความร้อนด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเรามาดูลักษณะของดวงจันทร์กันค่ะ ลักษณะจะเป็นทรงกลมนะคะ มีสีขาวและสีเทา มีแสงสว่างเพียงเล็กน้อยค่ะ มีผิวที่ขรุขระและมีหลุมค่ะ ในบางครั้งนะคะ เราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ มีเพียงแค่ครึ่งดวง หรือที่เราเรียกว่า พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองค่ะเด็กๆ กลางวันกลางคืนเกิดจากการที่โลกนะคะ หมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หรือว่า 1 วันนั่นเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ โลกก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ 365 วัน หรือว่า 1 ปี ในขณะที่โลกหมุนไปเรื่อยๆนะคะ หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางวัน หน้าที่ไม่ได้เข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางคืนค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนค่ะ ลักษณะของเวลากลางวัน เราจะพบว่ามีดวงอาทิตย์เสมอ มีแสงสว่างมากทำให้เด็กๆสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน และในช่วงเวลากลางวันก็จะมีอากาศที่อบอุ่น มนุษย์ก็จะออกมาทำกิจวัตรประจำวัน และกิจกรรมต่างๆ สัตว์ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะออกมาหากินในเวลากลางวันเช่นเดียวกัน ส่วนลักษณะของเวลากลางคืน เด็กๆก็จะมองเห็นดวงจันทร์เสมอ วันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ เด็กๆจะมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าด้วยนะคะ ในช่วงเวลากลางคืนจะมีแสงสว่างเพียงเล็กน้อย จากดวงจันทร์และดวงดาวท้องฟ้านะคะ มืดทำให้มองเห็นไม่ค่อยชัด มีอากาศที่เย็นลง ในช่วงเวลากลางคืนนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สัตว์บางชนิดออกมาหากิน อย่างเช่น นกฮูกหรือว่าค้างคาวนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับหน่วยกลางวันกลางคืนในวันนี้นะคะ เด็กๆคงจะได้รับความรู้ใหม่ๆ และก็ความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ต่อไปค่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ กลางวันและกลางคืน เขียนคำตามรอยปะและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่มีในภาพด้านบน เขียนคำตามรอยปะและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่มีในภาพด้านบน ก่อนที่เราจะมาดูรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคำตามรอยปะกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เขียนคำตามรอยเส้นปะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาสังเกตที่รูปภาพค่ะเด็กๆลองดูที่รูปที่1เลย เด็กๆเห็นไหมคะ มีทั้งพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็ท้องฟ้า แล้วก็มีความสว่างด้วยเด็กๆลองทายสิคะว่า รูปนี้คือรูปกลางวันหรือว่ากลางคืนกันเอ่ย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือกลางวัน กลางวัน เห็นไหมคะ เรามาดูที่รูปที่2เลย รูปที่2นะคะ เป็นยังไงคะ รูปนี้ มีทั้งดวงจันทร์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีดาว แล้วท้องฟ้าก็มืด เด็กๆลองทายสิคะว่า รูปนี้คือรูปกลางวันหรือว่ากลางคืนกันคะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือกลางคืน กลางคืน คำสั่งที่2นะคะเขาให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพนะคะ ที่มีอยู่ด้านบนค่ะ เรามาดูที่รูปที่1เลย เด็กๆลองดูสิคะ รูปนี้คือรูปพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วพระอาทิตย์ข้างบนมีหรือเปล่าเอ่ย นี่เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปพระอาทิตย์เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบได้เลยค่ะ เรามาดูที่รูปที่2นะคะ นั่นก็คือรูปดวงจันทร์นั่นเอง เด็กๆลองดูสิคะ เอ๊ะ มีดวงจันทร์หรือเปล่าเอ่ย นี่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เมื่อเด็กๆเจอแล้วเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบรูปภาพได้เลยค่ะ เรามาดูที่รูปที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือเก้าอี้ใช่ไหมคะ แล้วเอ๊ะเก้าอี้ข้างบนมีหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆเจอไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเก้าอี้เด็กๆไม่ต้องวงกลมนะคะ เรามาดูรูปต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือ ผีเสื้อใช่ไหมคะ เอ๊ะเราดูสิคะ รูปภาพข้างบนมีผีเสื้อหรือเปล่าเอ่ย อยู่นี่นี่เอง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบรูปภาพได้เลยค่ะ เรามาดูที่รูปต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือรูปหมวกกับแว่นตาใช่ไหมคะ มาสังเกตทางด้านบนค่ะ มีรูปหมวกกับแว่นตาหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้เด็กๆไม่ต้องวงกลมนะคะ เรามาดูรูปต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือรูปดาวนั่นเองลองสังเกตสิคะเด็กๆ เอ๊ะดาวอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็วงกลมดาวได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ มาสังเกตรูปภาพนะคะ ที่เราจะต้องวงกลมจะมีเป็นพระอาทิตย์นะคะ ดวงจันทร์ ผีเสื้อนะคะ แล้วก็ดวงดาวเห็นไหมคะ เพราะว่ามีรูปเหมือนกับด้านบนเลยนะคะ ส่วนเก้าอี้นะคะ กับหมวกแล้วก็แว่นตาเด็กๆไม่ต้องวงกลมนะคะ เพราะว่าไม่มีในรูปด้านบนนะคะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอของคุณครูก็จะทำถูก ใครที่ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอก็จะทำไม่ถูกนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกทักษะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยนะคะ
เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกทักษะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งเป็นรูปภาพนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มของน้องอนุบาลนะคะ คุณครูแล้วก็เพื่อนๆจะรอชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ